Godzilla King of the Monsters ถือว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปี ที่ได้รับความคาดหวังจากผู้ชมอย่างหนักในช่วงที่ออกฉาย เพราะนี่ถือว่าเป็นผลงานที่รวบรวมเอาบรรดาไคจูยุคคลาสสิกจากภาพยนตร์ในอดีตให้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อทำสงครามกับราชาสัตว์ประหลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลอย่าง Godzilla เป็นครั้งแรก ในฐานะภาพยนตร์จากฝั่งฮอลลีวูด อีกทั้งนี้ยังเป็นผลงานที่ถูกสร้างขึ้นมาในยุคที่ Special Effect อยู่ในระดับสูงมากพอแล้ว มันจึงถือว่าเป็นมหากาพย์ภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ติดอันดับในยุคสมัยนี้เลยก็ว่าได้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าในภาพยนตร์ Godzilla King of the Monsters จากปี 2019 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ การปรากฏตัวของมอทราในช่วงต้นของภาพยนตร์ที่เนื้อเรื่อง ได้พาผู้ชมไปพบกับการเปิดตัวของผีเสื้อยักษ์ในตำนานอย่างมอทราเป็นครั้งแรก เราจะสามารถสังเกตเห็นได้ ว่ารหัสที่องค์กรโมนาร์คมอบให้กับไคจูตัวนี้จะมีชื่อว่าโมซูรา และ location ก็จะเป็น Outpost 61 ซึ่งชื่อดังกล่าวจะมาจากชื่อของมันในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นในภาพยนตร์มอทราปี 1961 ที่กำกับโดยอิชิโร่ฮอนดะสร้างเทคนิคพิเศษโดยเอจิซึบุรายะ รวมไปถึงผลิตและจัดจำหน่ายโดยบริษัทโตโฮ ส่วนรายละเอียดที่น่าสนใจอีกอย่าง ก็คือเสียงกรีดร้องของมอทราในภาพยนตร์ จะเป็นเสียงที่ดัดแปลงมาจากเวอร์ชันดั้งเดิมของมันในภาพยนตร์คลาสสิกเก่าๆของโตโฮ นอกจากนั้นในช่วงเครดิตปิดท้ายของภาพยนตร์ เราก็ยังจะสามารถเห็นข่าวการพบไข่2ใบของมอทราปรากฏออกมาได้ โดยนี่ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึง Rebirth of Mothra Trilogy ในปี 1996 ถึงปี 1998 ซึ่งไคจูตัวนี้จะมีมากกว่า1ตัวในเรื่องนั่นเอง ตำนานล็อกเนส ข้อมูลของไคจูขนาดยักษ์อย่างลิไวอาธานที่ปรากฏออกมา จะถูกนำเสนอว่ามันเป็นไคจูที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบในตำนานอย่างล็อกเนส ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ อยู่ทางที่ราบสูงตอนเหนือของสกอตแลนด์ โดยนี่จะเป็นสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการถ่ายภาพเนสซี่สัตว์ประหลาดคอยาวในตำนาน ซึ่งมนุษย์นั้นเชื่อว่าพวกมันคือไดโนเสาร์ที่อาศัยอยู่ในโลกมานานนับล้านปี โดยในภาพยนตร์ลิไวอาธานก็จะถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่เป็นตัวแทนของเนสซี่ อีกทั้งนี้ยังเป็นการอ้างอิงไปถึงโปรเจกต์ในอดีตที่ค่ายอย่างโตโฮเคยวางแผนกับค่ายอย่าง Hammer Horror เพื่อคิดที่จะสร้างภาพยนตร์ไคจูที่มีเนสซี่เป็นตัวเอกมาแล้วในปี 1978 แต่แผนการนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผลดีของการปล่อยไคจูครองโลก เรื่องน่าสนใจที่ดร.เอมมา รัสเซลอธิบายออกมา แต่ในภาพยนตร์ไม่ได้นำเสนอออกมาชัดๆก็คือการปล่อยให้ไคจูยึดครองโลกนั้น จะส่งผลดีต่อระบบนิเวศที่พังทลายลงไปแล้วได้ดีมากๆ การปล่อยสารกัมมันตรังสีของพวกมัน มีผลในการฟื้นฟูระบบนิเวศอย่างใหญ่หลวงต่อโลก ตั้งแต่พื้นที่ที่ถูกตัดไม้ทำลายป่า และจุดไร้ประชากรที่รกร้างว่างเปล่า ก็จะมีการกลับมาของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์มากขึ้น สามารถยกตัวอย่างได้ว่าทะเลทรายซาฮาราจะกลายเป็นป่าเขียวชอุ่ม สถานที่หลาย ๆ แห่งจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้น หากบรรดาไคจูเหล่านี้เดินผ่านไป
Forest fire replenishes the soil or how a volcano creates new land.
ฝาแฝดในภาพยนตร์เราจะได้เห็นการมีอยู่ของหญิงสาวฝาแฝดที่นำแสดงโดยจางซียี่ปรากฏออกมา ซึ่งคนแรกนั้นก็จะเป็นดรหลิงเฉิน ส่วนแฝดอีกคนจะมีชื่อว่าไอลีนเฉิน โดยการมีอยู่ของสองแฝดคู่นี้ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงตัวละครโชบายจินฝาแฝดนางฟ้าที่ติดตามมอทราและสามารถเรียกผีเสื้อตัวนี้ด้วยเพลงได้ ซึ่งทั้งสองนั้นจะเป็นตัวละครสำคัญในภาพยนตร์ไตรภาค Rebirth of Mothra ของญี่ปุ่น จากปี 1996 ถึงปี 1998 แองกิรัสในฉากที่ภาพยนตร์พาเราไปเผชิญหน้ากับก็อดซิลล่าที่กำลังอาศัยอยู่ในวิหารใต้น้ำ เราจะสามารถสังเกตเห็นโครงกระดูกของไคจูขนาดยักษ์ตัวหนึ่งปรากฏออกมาได้ ซึ่งโครงกระดูกนี้ก็จะมีรูปร่างคล้ายกับอังกิรัสไดโนเสาร์สายพันธุ์แองคิโลซอรัสหรือไดโนเสาร์ที่มีเกราะแข็งรอบตัว ซึ่งทำหน้าที่เป็นพันธมิตรของก็อดซิลล่าในภาพยนตร์ยุคคลาสสิกเช่น Godzilla Raids Again ในปี 1955 หรือ Destroy All Monsters ในปี 1968 เป็นต้น โดยตัวละครดังกล่าวจะได้รับการดีไซน์โดยชินจิ นิชิคาวะ และเอจิ ยามาโมริ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพันธมิตรไม่กี่ตัวที่ก็อดซิลล่านั้นไว้ใจเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ ดวงตาของมอทรา มอทรานั้นจะถือว่าเป็นไคจูที่ไม่ได้จัดว่าอยู่ในฝั่งร้าย อีกทั้งมันยังมีภาพลักษณ์ในเชิงเป็นมิตรกับมนุษย์มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ภาพยนตร์ยุคคลาสสิกแล้ว ในภาพยนตร์ภาคนี้รายละเอียดของมันจึงถูกออกแบบมาให้มีความหมายมากยิ่งขึ้น อย่างจุดบนปีกของมันนั้นก็จะได้รับการออกแบบให้มีความคล้ายกับดวงตาของก็อดซิลล่าเพื่อสร้างความเชื่อมโยงระหว่างสัตว์ประหลาดทั้งสองเข้าหากันให้มากที่สุด ซึ่งทางไมเคิลโดเฮอร์ตี้ที่เป็นผู้กำกับและเข้ามาออกแบบก็ได้ตีความโดยอธิบายออกมาว่ามอทรานั้นก็เปรียบเสมือนผู้ถือธงรบและเป็นราชินีของราชาแห่งไคจูอย่างก็อดซิลล่านั่นเอง จำนวนไคจูบนโลก เนื่องจากในภาพยนตร์ภาคนี้มีการปรากฏตัวของไคจูที่เยอะมากๆ ทั้งตัวที่โผล่ออกมาแล้ว รวมไปถึงอีกหลายตัวที่ยังรอการปลดปล่อยออกมา จำนวนที่แท้จริงของมันจึงถูกคำนวณออกมาได้ยากมากๆ ว่าจริงๆแล้วมันมีกี่ตัวกันแน่ แต่เราก็จะได้ยินเบาะแสจากการนับของดร.เซริสวะในเรื่อง ที่บอกออกมาว่าตอนนี้น่าจะมีไคจูมากกว่า 17 ตัวที่เขาพอจะนับได้ แต่นั่นก็ยังไม่ได้หมายความว่ามันจะหมดแค่นั้น
How many of these things are there?
17. And counting after Gojira.
Oxygen Destroyer อาวุธคลาสสิกอย่าง Oxygen Destroyer จะได้โอกาสกลับมาอีกครั้ง เพื่อกลายเป็นโอกาสเดียวในการสังหารก็อดซิลล่ากับคิงกิโดราลงไป ซึ่งนอกจากมันจะถูกออกแบบโดยกองทัพเหมือนเดิมแล้ว ภายใน missile Oxygen Destroyer ก็จะประกอบไปด้วยแคปซูลแบบเดียวกันกับที่มีการออกแบบทรงกลมตรงกลาง ซึ่งปรากฏออกมาในภาพยนตร์คลาสสิกจากปี 1954 อีกด้วย พาซูซูในฉากก่อนที่ซากปรักหักพังใต้ทะเลจะระเบิด รูปปั้นของพาซูซูจะสามารถถูกมองเห็นได้แบบชัดเจนมากๆ โดยนี่จะเป็นรูปปั้นของเทพเจ้าแห่งลมของชาวเมโสโปเตเมีย ที่เป็นตัวแทนของลมตะวันตกเฉียงใต้ และดำรงความเป็นราชาเหนือปีศาจแห่งลมลิลูเอาไว้ การปรากฏตัวของรูปปั้นจึงตีความไปถึงราชาปีศาจ รวมไปถึง monster จำนวนมากที่บินได้ในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นโรดัน มอทรา และคิงกิโดรานั่นเอง อีกทั้งมันยังเป็น Easter egg ไปถึงภาพยนตร์เรื่อง The Exorcist จากปี 1973 ที่รูปปั้นนี้ถือว่าเป็นตัวแทนความชั่วร้ายขั้นสุดอีกทีหนึ่งด้วย การทำงานของหัวคิงกิโดรา มังกรสามหัวที่เป็นวายร้ายหลักของเรื่องอย่างคิงกิโดราจะได้รับการเผยออกมาว่าหัวทั้งสามของมันจะมีลักษณะการทำงานที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แถมมีระดับของความรู้ความเข้าใจที่แตกต่างกันอีกด้วย และเป็นไปได้ว่าแต่ละหัวจะมีความคิดเป็นอิสระแยกออกไปอีกทีหนึ่ง โดยหัวตรงกลางจะเป็นหัวที่ฉลาดที่สุดทำหน้าที่เป็นอัลฟาคอยบัญชาการเคลื่อนไหวและจู่โจมทุกรูปแบบ ส่วนหัวอีกสองฝั่งนั้นจะเปรียบเสมือนลูกสมุนที่รับคำสั่งมาและทำตามอย่างเดียว แม้ในบางครั้งพวกมันจะมีความขัดแย้งปรากฏออกมาบ้างก็ตาม ส่วนชื่อของแต่ละหัวนั้นจะถูกตั้งว่า อิจิ นิ และซาน ซึ่งเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่า 1 2 และ 3 และต่อให้หัวของมันถูกตัดไป หัวที่งอกขึ้นมาใหม่ ก็จะเก็บความทรงจำทั้งหมดเอาไว้ได้เหมือนกับปลาหมึกที่แพร่กระจายเซลล์ของตัวเองไปทั่วร่างกายนั่นเอง เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับการปรากฏตัวของคิงกิโดรา การปรากฏตัวของคิงกิโดราในภาพยนตร์เรื่องนี้ ถือว่าเป็นการบันทึกสถิติได้เลย วันนี้คือการปรากฏตัวของตัวละครนี้ในภาพยนตร์ที่สร้างโดยฝั่งอเมริกาขึ้นมาเป็นครั้งแรก ในฐานะคิงกิโดราที่ตัวใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ หากนับรวมจากทุกๆสื่อของภาพยนตร์ ส่วน location ที่ไคจูตัวนี้ถูกค้นพบก็คือ Monarch Outpost 32 ซึ่งจะเป็นการอ้างอิงไปถึง Outpost 31 ที่เป็น location หลักในภาพยนตร์เรื่อง The Thing จากปี 1982 อย่างทวีปแอนตาร์กติกา เนื่องจากสภาพแวดล้อมในทั้งสองเรื่องนั้น จะเป็นสภาพแวดล้อมที่มีอากาศค่อนข้างเย็น มีอุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาตลอดทั้งปี และสามารถทำอุณหภูมิได้ต่ำถึง-70 องศาในช่วงฤดูหนาว โดยเหตุผลที่คิงกิโดราถูกฝังเอาไว้ที่แอนตาร์กติกา ก็ได้รับการเปิดเผยมาว่าเขานั้นเคยแพ้ก็อดซิลล่ามาแล้วในยุคอดีต จนต้องยอมโดนฝังเอาไว้ที่นั่น แค่นั้นยังไม่พอ หากเราย้อนกลับไปในช่วงที่โมนาร์คจัดประเภทของไคจูเอาไว้ให้กับคิงกิโดรา ตัวคิงกิโดราก็จะถูกระบุเอาไว้ว่าเป็น Monster Zero ซึ่งมันก็เป็นชื่อที่เผ่าซีเลียนมอบให้กับคิงกิโดราในภาพยนตร์คลาสสิกจากฝั่งญี่ปุ่นอย่าง Invasion of Astro Monster ในปี 1965 อีกด้วย เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับการปรากฏตัวของโรดัน การปรากฏตัวของโรดันในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกของ monster ตัวนี้ในภาพยนตร์ฉบับอเมริกาเหมือนกัน แต่ขนาดตัวของมันจะถูกปรับให้เล็กลงเล็กน้อยทว่าถึงอย่างนั้นในส่วนปีกก็จะถูกปรับให้กว้างกว่ามอทราในแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเหมือนกัน location ที่มันอาศัยอยู่จะถูกระบุเอาไว้ว่าเป็นที่ Outpost 56 ตามปีที่มันปรากฏตัวออกมาครั้งแรก อย่างปี 1956 ส่วนไอเดียการออกแบบในฉบับนี้ก็จะมาจากทั้งมังกรสมอกของ The Hobbit และ The Firebird จาก Disney Fantasia เนื่องจากธรรมชาติของถิ่นกำเนิดของมันคือภูเขาไฟชีวภาพ และมันก็มีพฤติกรรมการทำลายล้างแบบสัตว์ร้ายคล้ายกับมังกรสมอกอีกด้วย
Rodan, the fire demon.
That's comforting.
Castle Bravo ชื่อของ Castle Bravo ซึ่งถูกตั้งเป็นด่านหน้าของ The Monarch Outpost Castle จะได้รับการตั้งชื่อตามอุปกรณ์เทอร์โมนิวเคลียร์จุดชนวน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบระบบนิวเคลียร์ของ Operation Castle ที่เกาะเอเนเวทังอะทอลโดย Castle Bravo จะเป็นการทดสอบอุปกรณ์เทอร์โมนิวเคลียร์ที่ให้ผลตอบแทนสูงเป็นครั้งแรก และถูกจุดชนวนเมื่อวันที่ 1 มีนาคม ปี 1954 ก่อนจะปล่อยพลังงานเป็น 2.5 เท่าของปริมาณที่คาดการไว้ กระทั่งในเช้าวันเดียวกัน เรือประมงที่รู้จักกันในชื่อไดโกะฟูคุริวมารุ ซึ่งมีความหมายว่ามังกรนำโชคหมายเลข 5 จะแล่นเข้าไปในน่านน้ำที่มีรังสีเป็นพิษ และนำปลาทูน่าที่ปนเปื้อนกลับมาโดยไม่รู้ตัวเพื่อขายในตลาดปลา จนกลายเป็นต้นเหตุที่นำไปสู่การเสียชีวิตจำนวนมากและทำลายตลาดปลาทูน่าของญี่ปุ่นไปแบบพังยับเยิน โดยเหตุการณ์เหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในอิทธิพลหลักที่อยู่เบื้องหลังภาพยนตร์ก็อดซิลล่าเรื่องแรกในปี 1954 ซึ่งออกฉายในญี่ปุ่นปีเดียวกันนั้นเลย เพื่อสะท้อนถึงความโหดร้ายของระเบิดนิวเคลียร์และรังสีต่างๆ ที่ทำลายญี่ปุ่นมานักต่อนัก บีฮิมอธ บีฮิมอธหรือไคจูขนาดใหญ่ที่คล้ายกับช้างแมมมอธจะได้รับการอธิบายจากผู้กำกับอย่างไมเคิลโดเฮอร์ตี้ที่ตัดสินใจใส่มันเข้าไปในเรื่อง ว่าเขานั้นต้องการที่จะสร้างไคจูที่เลี้ยงลูกด้วยนมแบบของเข้าไปอีกตัว อีกทั้งเขายังรู้สึกว่าสัตว์ประหลาดของโตโฮจำนวนมากมักจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานหรือแมลง โดยแมมมอธจะถูกเลือกมาเป็นคอนเซปต์เนื่องจากความหลงใหลในแมมมอธขนปุยของตัวไมเคิลโดเฮอร์ตี้เอง และเขาก็ต้องการให้ภาพยนตร์มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีขนปุกปุย และดูเหมือนว่ามันจะมีชีวิตรอดมาได้จากยุคน้ำแข็งด้วย นอกจากนั้นไคจูตัวนี้ก็จะถูกออกแบบให้มีการผสมผสานของสลอธและไพรเมทเพื่อทำให้บีฮิมอธดูเป็นมากกว่าแค่การเป็นแมมมอธยักษ์เฉยๆ แต่เรื่องที่น่าสนใจก็คือในร่างแรกของการดีไซน์ มันจะมีงามากถึง 6 อัน และดูดุร้ายกว่านี้มากๆ ความสูงของก็อดซิลล่าที่มากขึ้น ในภาพยนตร์ภาคนี้เราจะสามารถสังเกตได้เลยว่าก็อดซิลล่าจะมีความสูงที่เพิ่มขึ้นมาแบบชัดเจนมากๆ โดยมันจะมีความสูงถึง 393 ฟุต หรือประมาณ 120 เมตร ในขณะที่ก็อดซิลล่าจากปี 2014 มันจะมีความสูงอยู่ที่ 355 ฟุต หรือประมาณ 108 เมตร นี่จึงส่งผลให้ในช่วงเวลาปัจจุบันก็อดซิลล่าของ Legendary Studios ก็จะถือว่าเป็นก็อดซิลล่าจากภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดตลอดกาล โดยสูงกว่าเวอร์ชันชินก็อดซิลล่าจากปี 2016 เกือบ 2 เมตร และสูงกว่าในปี 2014 มากกว่า 11 เมตรเลยทีเดียว ไททันสกายลาและเมทูเซลาแมงมุมยักษ์ไททันสกายลาและเมทูเซลาที่เหมือนกับไดโนเสาร์ยักษ์ซึ่งปรากฏตัวออกมาเป็นไคจูตัวใหม่ในเรื่องจะถูกอ้างอิงจากโตโฮไคจูฉบับคลาสสิกอย่างคูมองกาและอังกิรัสตามลำดับโดยในกรณีของไททันสกายลาการปรากฏตัวของมันในแอริโซนาประเทศอเมริกาก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงจุดที่ไคจูแมงมุมในอดีตอย่างคูมองกาเคยปรากฏตัวออกมาในภาพยนตร์ Godzilla Final Wars จากปี 2004 สัตว์ประหลาดที่มาแค่ชื่อในภาพยนตร์นั้นจะยังมีไคจูอีกหลายตัวที่เตรียมพร้อมจะปรากฏตัวออกมาอีกเยอะมากๆเพียงแต่ในตอนนั้นจะมีแค่ชื่อของมันถูกเผยออกมาก่อนไล่ไปตั้งแต่เมเคเลเอมเบมเบไดโนเสาร์คอยาวบาฟอแมตค้างคาวยักษ์เทียแมตมังกรน้ำสองหางไทฟอนมังกรสีดำแอบดอนค้างคาวยักษ์สีแดงที่มีปีกขนาดใหญ่ซากอนแมงป่องยักษ์บานเยบมอนสเตอร์ที่คล้ายกับหมีผสมกับมังกรยักษ์ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีสิทธิ์ที่พวกมันจะปรากฏตัวออกมาเพื่อต่อสู้กับก็อดซิลล่าก็เป็นได้ 8.15 เมื่อดร.เซริสวะตั้งอุปกรณ์นิวเคลียร์ในตำแหน่งใต้ท้องทะเลของก็อดซิลล่าเขาจะเหลือบมองนาฬิกาพกเรือนเก่าของเขาซึ่งแสดงเวลาใกล้เคียงประมาณ 8:15 น.และนี่ก็คือเวลาที่ระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกระเบิดที่ฮิโรชิมาในปี 1945 ซึ่งนอกจากมันจะเป็นโศกนาฏกรรมที่ทำให้ญี่ปุ่นได้พบกับความสูญเสียครั้งใหญ่แล้วมันก็ยังเป็นจุดกำเนิดแนวคิดไอเดียทั้งหมดของการสร้างก็อดซิลล่าสัตว์ประหลาดที่ถูกหล่อหลอมมาเพื่อสะท้อนความอันตรายของระเบิดนิวเคลียร์ มอทราไม่ได้หายไปไหน เมื่อก็อดซิลล่านั้นปลดปล่อยคลื่นพลังนิวเคลียร์ออกมาเป็นครั้งแรกเราจะได้ยินเสียงคำรามของมอทราและเห็นร่างของมอทราแผ่วเบาในเปลวเพลิงที่ระเบิดออกมานั่นก็เป็นเพราะว่าเธอสละชีวิตของเธอเองเพื่อเพิ่มพลังให้ก็อดซิลล่าแก่นแท้ของมอทราจึงไหลผ่านเข้าไปในตัวของก็อดซิลล่าและในทางจิตวิญญาณนั้นมอทราจะยังคงต่อสู้เคียงข้างกับก็อดซิลล่าอย่างน้อยก็ด้วยจิตวิญญาณที่ไหลเวียนอยู่ร่วมกันนั่นเองเรือรบจากวีรบุรุษในฉากที่คิงกิโดรากำลังบุกโจมตีกรุงวอชิงตันดีซีในอเมริกาเรือที่นำหน้าเข้ามาสู้กับมันก็จะมีชื่อว่า USS Brody Ford Brody ซึ่งชื่อเรือนั้นก็จะเป็นชื่อของตัวละครเอกฝั่งมนุษย์ที่นำแสดงโดยแอรอนเทเลอร์จอห์นสันในก็อดซิลล่าจากปี 2014 นั่นเอง มิกิซากุสะการที่ดร.เอมมา รัสเซลได้ค้นพบวิธีการสื่อสารกับเหล่าไททันหรือไคจูจะเป็นการอ้างอิงไปถึงตัวละครมิกิซากุสะและโปรแกรมไซคิกในซีรีส์ก็อดซิลล่ายุคเฮเซนั่นเองอีกทั้งที่ยังกล่าวด้วยว่าการสื่อสารนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการทางเสียงเช่นเดียวกับที่การ์ตูนก็อดซิลล่าซึ่งเป็นทีวีซีรีส์จากปี 1978 ให้ลูกเรือของเรือแคลิโคเรียกก็อดซิลล่าโดยใช้อุปกรณ์โซน่านั่นเอง การไล่ล่าเด็กในช่วงท้ายภาพยนตร์ที่คิงกิโดราดูเหมือนว่าจะพยายามตามล่าตัวละครเอกที่เป็นเด็กอย่างแมดิสันเป็นพิเศษก่อนที่เธอจะพยายามเข้าไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ออก้านั้นจะถือว่าเป็นการล้อเลียนสัตว์ประหลาดตัวนี้ที่มักจะพุ่งเป้าไปที่การตามล่าเด็กๆแบบใน Rebirth of Mothra 3 ปี 1998 ที่คิงกีโดราลักพาตัวเด็กๆไปเป็นจำนวนมากเพื่อหวังจะกินเด็กๆพวกนั้นให้ได้ Airtime ของไคจูในเรื่องในภาพยนตร์ภาคก่อน Godzilla จะถือว่ามีช่วงเวลาการปรากฏตัวออกมาในเรื่องแค่ประมาณ 10-11 นาทีเท่านั้น ในภาคนี้ airtime ของมันจึงเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย แม้จะถูกเฉลี่ยไปให้ไคจูตัวอื่นเยอะอยู่ดี เริ่มตั้งแต่ Godzilla จะมี airtime ประมาณ 15 นาที คิงกิโดราจะมี airtime ประมาณ 13-15 นาที มอทราจะมี airtime 4-6 นาที โรดานจะมี airtime 4-5 นาที บีฮีมอธจะมี airtime ประมาณ 37 วินาที สกายล่าจะมี airtime ประมาณ 30 วินาที มูโตจะมี airtime ประมาณ 20 วินาที และเมทูเซลาจะมี airtime ประมาณ 15 วินาที Cameo ผู้กำกับ ในครั้งนี้ผู้กำกับอย่างไมเคิลโดเฮอร์ตี้ก็จะได้มีโอกาสเข้าไปแสดงเป็น cameo ในเรื่องด้วย ผ่านบทนักบินที่ขับเครื่องบินรบไปสู้กับโรดานก่อนที่จะถูกกิน ซึ่งนี่ก็ยังเป็นการคารวะและรักษาธรรมเนียมปฏิบัติอีกครั้ง ที่ผู้กำกับมักจะมาแสดงเป็น cameo ในบทนักบินเพื่อสู้กับไคจู ซึ่งมักจะมีการทำมาตั้งแต่คิงคองยุคเก่าๆแล้ว การล้างบางของ Godzilla แผนการเอา Godzilla กลับมาล้างบางไคจูตัวอื่นๆ จะถูกเผยออกมาจากผู้กำกับว่ามันเป็นแผนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการนำหมาป่าในโลกของความเป็นจริง กลับคืนสู่เยลโลสโตนในปี 1995 เพื่อฆ่าล้างบางกวางที่กำลังแพร่ขยายเผ่าพันธุ์กันอย่างบ้าคลั่ง และหมาป่าก็สามารถลดจำนวนฝูงกวางที่มีประชากรมากเกินไปได้จริงๆ โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ Godzilla King of the Monsters ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 3 ใน Monsterverse ที่ยิ่งใหญ่สมการรอคอยของผู้ชมเป็นอย่างมาก อีกทั้งเทคโนโลยีภาพยนตร์ที่ดีพร้อมแล้ว ก็ยังสามารถขับเคลื่อนความฝันของแฟนๆ ที่อยากจะชมบรรดาไคจูยักษ์ชื่อดังในตำนานเข้ามาต่อสู้กันแบบอลังการมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อีกด้วย นี่จึงถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานแห่งทศวรรษที่ยากจะมองข้ามไปได้จริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Godzilla King of the Monsters จากปี 2019 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ